ขี่มอเตอร์ไซค์จากวัดนักบุญลูกาบ้านดอนบากมาประมาณ 8 กิโล ลัดเลาะมาตามถนนคอนกรีตเข้าถนนลูกรัง ผ่าน ทุ่งนาจนเจอชาวบ้านและถามทาง เขาก็พามาถึงวัดนักบุญอันนาบ้านดงเย็น อ๋อครับขอบคุณครับ
ผมก็ถือคริสต์เหมือนกันแหละ
จ้า
ผมก็เข้าโบสถ์นี่แหละ
ผมมาอันเนี้ยเปิดโบสถ์
ไอ้ที่เขมราชเนี่ยนะพี่สาวผมก็เพิ่งมาเนี่ยลูกถึงมาเลย
เขมราฐ ครับ
มาเลยไปด้วยกัน นี่แหละครับเข้าไปเลยครับ
สมาชิกของวัดเนาะ
ครับ
ถ้ามีที่ จะเป็นที่ชุมชนคนเยอะๆเลยก็อาจจะสร้างขึ้นมาได้
อืม
แล้วถอดใส่แล้วก็ถอด
นี่ เดือนละครั้ง โอ้
ใหญ่วัดใหญ่แต่คนน้อย
วัดใหญ่คนน้อย
วัดใหญ่คนน้อย ที่ทำความสะอาดเนี่ยต้นเนื้อได้เลย ไว้กองไว้ก่อนเท่านี้
เรื่องนี้คือคุณพ่อเขาก็ไม่ได้คือเหมือนกับได้ยินมาว่าอย่างต่างจังหวัดคุณพ่อองค์หนึ่งดูหลายวัด
เดี๋ยวจะแบ่งเขตกัน
เออ
ที่มันจะแบ่งเขตให้รับผิดชอบ คนองค์ละ3
แต่ก็ไม่ได้อยู่ที่ อาจจะไปอยู่ที่วัดไหนวัดหนึ่ง นี่จะบอกว่า
อันนี้สังฆราชคนเก่า บรรจงชัยรา
ก่อนที่จะมาเป็นสังฆราชที่นี่เป็นเจ้าอาวาสวัดนักบุญนิโคลัสพัทยานะครับ
โอ้เมื่อก่อนแกอยู่แถวกรุงเทพแถวใช่
เออ เออ
สมัยแกหนุ่ม
ก็เลยทำให้เหมือนคนของวัดพัทยาจะค่อนข้างสนิทกับที่สังฆมณฑลนี้มาก เออเพราะว่า ก่อนไปเลยยังเป็นเจ้าอาวาสวัดพัทยาอยู่เลย
สนุกตอน สมัยแก ช่วงนั้นอยู่ไม่ได้เนาะ
ครับ
แกก็อยู่เลย
แค่นี้ก็เป็นพระคุณแล้วครับ
อ๋อมีเนาะวัดเราให้คนมันน้อยก็โอ้ยดีนะมี
อืม คนมันน้อยแต่ก็
แล้วก็ปล่อยไก่ไว้ทำ <laughs> คนทำ ขี้เกียจทำปัดก็ว่าปัดกลัวได้ไหวแล้วกันหาแต่ขายกันไก่ไว้ก็ว่า
เออ โรงครัวอันนี้ดาว
ดาวแจกเขาแล้ว
แล้วอย่างเวลามีพิธีเนี่ยเวลาเดิน
เดินจะอ้อมนี่แหละเดิน
แห่ อ๋อ
เป็นทุ่งนาอากาศเย็นอากาศธรรมชาติ
แต่เอาจริงๆนะ
ยิ่งหน้าแล้วมันต้องเทศกาลโอ้ย
วัด วัดแบบนี้ถ้าคนยัง แบบมั่นคง มากๆนี้ คือ เป็นรากฐานของคริสต์ที่เขา อย่างรากลึกเลยนะเนี่ย เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าอย่างคนกรุงเทพอะที่มันสะดวกสบายอะ
ครับ
มีรถมีลามาได้สะดวกสบายอะอันนี้เขาจะ มั่นคงหรือเชื่อมากๆหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ
ตรงจุดที่จุดสำคัญตรงนี้แหละ
อืม
สำคัญจุดนี้แหละ ห้องนอนของพ่อมีแอร์ติดนอนสบาย
อันนี้ห้อง
ห้องนอนของพ่อเวลาเขาพักกลางคืนก็นอนห้อง
อ๋อ
มีห้องน้ำห้อง อาบห้องน้ำห้องทั้งหมดแล้วแหละ ลำบากตรงที่น้ำบางครั้งก็ประปาไม่ค่อยไหล
อืม
ต้องหาที่เจาะ ต้องเจาะน้ำตัวเองเนาะ เจาะบ่อตัวเอง
อันนี้บ้านพี่ก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลย พอมีโบสถ์ปุ๊บก็เลย เปลี่ยนอะไรอย่างนี้
ใช่เมื่อก่อนบ้านเดิมก็อยู่นะติดถนนใหญ่นะ
ครับ
สี่เลน แล้วลูกชายสองคนก็เปิดร้านซ่อมอย่างเนี้ย
อืม
ร้านเก่งโมดิฟาย ลูกชายสองคนเล็กคนโต อันนี้ประกอบเป็นทุ่งนา
อืม
พอสร้างวัดเสร็จก็ อยู่ก็ไม่ได้กลับไปบ้านเลย
อืม
บ้านเดิมที่อยู่ถนนใหญ่
อยู่ตรงนี้ดีกว่าปะ
อยู่ตรงนี้กว่ามันสบายดีอากาศก็
อันนี้ที่ขายของก็มีคนซื้อใช่ไหม
มีห่างก็มี พอได้ค่าไฟอยู่แต่ละเดือน
อ๋อ
ก็เริ่มทำไปเนี่ยก็มันดีขึ้นเขาก็ปรับปรุงขึ้น
ครับ
ตอนนี้ดูก็ดูไปก่อน
อันนี้ของพี่หมด
ใช่ใช่รถพวกรถเกี่ยวรถไถอยู่นี่ รถเกี่ยวข้าวรถไถนามี
ก่อนกลับคุณพี่ทั้งสองได้มอบขนมติดไม้ติดมือ ให้ผมกลับไปด้วย ผมขอบคุณด้วยใจจริงขอพระเจ้าอวยพรพี่ทั้งสองคนด้วยนะครับ